เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม cloverretribution ครับผม วันนี้ครับผมจะมาทำการรีวิวพลังนะ มีน้องๆหลายคนขอเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าพี่ ผมอยากรู้ว่ากริมัวร์อันนั้นดีไหมอันนี้ดีไหมอันไหนดีสุด อันไหนกากสุด หรือว่าพี่จัด tier list เลยได้ไหมโอ้โหแบบขอกันมาเยอะมากนะครับคำถามนี้เจอทุกไลฟ์เลยไลฟ์ทุกวันเจอทุกวันนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้พี่จะมาทำการรีวิวพลังให้ละกันนะครับ เอาเป็นวันละพลังเนาะ เดี๋ยวจะทำให้ครบเลยแต่คงไม่ได้จัด tier list นะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่การใช้และคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้ด้วยว่าอะไรคือโนหนึ่งนะครับ วันนี้ครับผมจะมาทำการรีวิวพลังหรือว่ากริมัวร์ Void นั่นเองนะ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากน้องรักในที่ผมเองนะ ได้เป็นวอยสี่แฉกมารีวิวให้หลายๆคนดูนะครับ นี่เลยแม่งโคตรดวงดีนะ วอยสี่แฉกเฮียดวงมึงแบบ โคตรน่าอิจฉาพวกเนี้ย แต่ว่าทีเนี้ย หลายๆคนก็ถามเข้ามาพี่ทำไมวอยมีแค่2 skill ทำไม ผมเล่นจนเวล กริมัว mastery 75แล้วโผล่มาแค่2 skill เองพี่จะบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับ ความคิดหลายๆคนนะคิดว่าพลังนี้เป็น มืดนะมืดของยามิ ผมเองก็คิดว่าเป็นมืดของยามิแต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ เพราะใน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ Sneak Peek อันใหม่ที่แอดมินเขา เอามาโชว์เนี่ยว่าจะอัปเดตพลังใหม่เข้ามา ปรากฏว่ามันทำให้ผมฉุกคิดได้ว่ามันอาจจะเป็นของตัวละครที่ชื่อว่าแลงกิสนะครับ ที่เป็นน้องของไอตัวที่สามารถเปิดประตูมิติไปไหนมาไหนก็ได้ครับ ที่เป็นมือขวาของยามิที่มันชอบใช้ให้เปิดประตูโผล่ไปนั่นไปนี่อะไรแบบเนี้ยนะน่าจะเป็นน้องของไอ้นั่นหรือเปล่านะครับ ที่ชื่อว่าแลงกิสนะ พลังนี้ เพราะฉะนั้นนะครับมันดันไปตรงกับ sneak peek ตัวใหม่ของผู้พัฒนานะที่เป็นหน้าของน้องแลงกิสนะ นั่นอาจจะไม่ใช่พลังใหม่ แต่อาจจะเป็น sneak peek ที่เพิ่ม skill ที่ 3 ของตัววอยนี้มาก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าสรุปไอ้พลังเนี้ยจะเป็นของยามิ หรือจะเป็นของตัวละครที่ชื่อว่าแลงกิสนะเพราะอย่าลืมนะครับ ตัววอยยังทำไม่เสร็จนะ ปัจจุบันมันจะมีแค่2 skill ถูกไหมซึ่งพลังทั่วไปมันจะมีทั้งหมด3 skill ไม่รวม skill ที่มาจากใบ clover 4แฉกนะครับ ปัจจุบันมีแค่2นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นของแลงกิสมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลย ที่แบบว่า sneak peek ตัวใหม่เนี่ยก็คือเพิ่ม skill นั้นเข้ามาไอ้ skill ที่เป็นแบบยิงจิ้ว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 นะครับที่เขาลงไว้ใน Discord นะแต่ตรงนี้ต้องมาลุ้นกัน แต่ว่าวันนี้เรามาพูดถึง skill ณปัจจุบันแล้วก็พลังณปัจจุบันดีกว่า ว่าประโยชน์มากน้อยแค่ไหนเก่งมากน้อยยังไงนะครับ แต่หลายๆคนคงจะรู้แล้วล่ะผมคงไม่ต้องบอกนะ ว่ามันอยู่ meta แค่ไหนนะครับ แต่จะมาให้ดูแบบชัดๆแล้วกันว่า skill มันทำงานยังไง สามารถสู้กับมันได้ไหมนะครับ มาเริ่มกันเลย วันนี้ผมมีกระสอบทรายเป็นคุณกัตนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการ PVP นะครับ ดู damage เบื้องต้นแล้วก็ showcase PVP สักรอบ2รอบแล้วกันนะ คงไม่ได้ไปลอง PVE ให้ดูเพราะทุกๆคนรู้อยู่แล้วแค่ลากมอนรวมแล้วก็วาง skill วงนะมันก็แค่นั้นนะครับ ผมคงไม่ต้องทำอะไรให้ดูเนาะ อ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกครับที่ผมจะบอกนะครับ Void เนี่ยเป็นพลังที่ มี skill passive หลายๆคนคิดว่าน่าจะไม่รู้นะครับ ผมคิดว่า 50-60 ของเปอร์เซ็นต์คนที่เล่นเกมนี้ไม่รู้ว่า กรีมัวร์ Void เนี่ย เป็น พลังเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมไม่เคยลองเล่นพลังอื่นนะครับ ว่ามี passive ไหม แต่ Void เนี่ยมี skill passive นะเท่ากับว่าถ้าเกิดอัปเดตใหม่มาได้มาอีก Void จะมีพลังมากถึง 5 skill เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำงานยังไงนะครับ เริ่มจาก skill แรกครับ skill Wormhole นะ skill ที่เราจะพุ่งผ่านตัวเขาแบบนี้นี่ดู เห็นไหม นี่ครับ แล้วก็ skill เนี้ยมันดันมีลูกเล่นเพิ่มอีก คือมันสามารถใช้ได้2แบบครับ คุณจะใช้พุ่งผ่านก็ได้ครับ แบบนี้ สังเกตไหมว่าเอ้ยพี่ที่ผมโดนมามันแรงกว่านี้ ใช่ครับมันแรงกว่านี้ ไอการพุ่งผ่านเนี่ยมันเป็นแค่ น้ำย่อยนะครับ คุณสามารถทำการบังคับให้จากการพุ่งผ่านปกติเนี่ยแบบเนี้ยกลายเป็นการระเบิดเอาไงเห็นไหม passive ทำงานแล้วเห็นยัง นี่คือ passive ของ Void ครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามโดน damage ครบ 5 hit จาก skill อะไรก็แล้วแต่ มันจะทำการสร้างหลุมดำอันเล็กอันนี้มาอยู่ใต้เท้าฝ่ายตรงข้ามทันที นั่นแหละ skill อีก skill หนึ่งที่เรียกว่า passive หลายๆคนไม่รู้ครับว่ามีโกงมากนะโกงมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนใช้ skill หนึ่งกันให้เป็นก่อนหนึ่งเนี่ยจะมีแบบพุ่งผ่านปุ๊บอย่างนี้ กับอีกอย่างหนึ่งคือ เล็งลงไปที่พื้นแล้วก็กดหน้าลงให้มันบังคับให้มันชนกับพื้น เพื่อให้ skill ระเบิดออก มันจะได้ damage อีกแบบหนึ่ง นะดูนะหนึ่งเดี๋ยวรอเขาเลือดเต็มหมดแล้วกันนะแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคเลือดเต็มแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ skill หนึ่งอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือ พุ่งแล้วกดหน้าลง แบบนี้เห็นปะ จะสังเกตว่าเอ้ยพี่ มันระเบิดเลยอ่ะ นั่นแหละนะครับดู นี่ครับเห็นยัง มันจะเป็น damage อีกแบบหนึ่งไปเลยนะครับ คือ damage ระเบิด เพราะฉะนั้น skill นี้ครับใช้ได้2รูปแบบน่าเกลียดมาก จะพุ่งผ่าน ก็ได้ แล้วแบบย้อนกลับมาตีข้างหลัง หรือจะเล่นแบบว่าพุ่งแล้วกดหน้าลงให้ระเบิดแบบนี้ก็ได้ นะครับ จบไปแล้ว1 skill นะ ใช้ได้ถึง2แบบ โคตรขี้โกง นี่มึงเป็นแค่ regen นะ อ่ะ มาดู skill ที่2กันนะครับ Deep Coil นะครับผม นี่เลย ตัวนี้คุณกัสลองเดินหน่อย เดินออก ไม่ทันเดินออกก็ตายซะมันแรงนะ มันแรง อย่าไปยืนแช่นะครับ ถ้าโดนให้ dash ออกนะ วงมืดตัวนี้ครับ การทำงานของมันคือการ slow ฝ่ายตรงข้ามและสร้าง damage เรื่อยๆครับผม นะ นั่นคือความสามารถของมัน แต่ว่าเอาจริงๆ PVP จริงเนี่ยใช้ยาก ฟาร์มใช้ได้นะครับ แต่ PVP จริงใช้ยาก ฝ่ายตรงข้ามยังไงเขาก็ไม่เดินมาเหยียบนะเดี๋ยวจะให้ดูอีกที นี่จะเป็นอย่างนี้เลย เห็นปะจะหนืดมากนะครับ ฝ่ายตรงข้ามจะต้อง dash ออกเท่านั้นเพื่อออก นะ การใช้ถ้าเป็น PVP ผมมองว่าน่าจะเล่นแนวประมาณว่าน่าจะเป็นแบบการ safe zone หรือไม่คุณก็จะต้องมีวอย4แฉกเท่านั้น เพื่อใช้ skill นี้ให้ได้ประสิทธิภาพ เยอะที่สุดนะครับ ต่อมา skill สุดท้ายครับ Black Hole นะ skill นี้จะเป็น skill ดูดฝ่ายตรงข้ามเข้ามา นี่แบบนี้เลย เห็นปะดูดเลย แล้วก็ ตู้ม damage สุดท้ายอีกทีหนึ่งนะ แต่ระหว่างนั้นนะฝ่ายตรงข้ามเขาขยับได้นะ เขาแค่จะโดนดูดเรื่อยๆเฉยๆนะครับ แค่นั้นเลย อ่ะ เดี๋ยวคุณกัสลองโดน damage ระเบิดหน่อยว่าแรงไหม ขอดูหน่อย ก็ระดับหนึ่งโอ้ก็ใช้ได้นะ ก็ถือว่าแรงเลยนะครับแต่คุณกัสไปรีเลือดมา เดี๋ยวทีนี้เราจะมาสอนวิธีการสู้กับมืดกันนะครับ ดู skill ไปแล้ว อุ้ยพี่ โกงขนาดนี้แล้วพวกผมจะสู้ยังไงใช่ไหม พี่คิดมาแล้วครับน้องๆ ไม่ต้องห่วงนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก่อนจะไปแก้ทางผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง หลังจากที่ผมลองใช้มาแล้วนะ รู้สึกว่าไอ้ skill ที่ passive เขาจะทำงานได้เนี่ย ตัวมันจะได้จาก World Home เท่านั้นนะครับWorld Home Home Here Hole Worm Hole นะครับ จะได้จาก Worm Hole อู้พูดยากจังวะ นั่นแหละนะ มันจะนับ stack จาก skill นี้ แล้วก็ Black Hole นะครับ แต่ Black Hole เนี่ยเขาจะนับตอนระเบิดเท่านั้นนะ ไม่ได้นับตอนดูดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีสู้กัน วิธีสู้กับมืดนะครับ อย่าง skill 2เนี่ย วิธีสู้ง่ายๆครับ อ่ะ สมมุติว่าโดนอ่ะ เข้ามาโดน ปุ๊บ โดดออกเลย โดดได้เลยครับ แค่นี้เลยครับ จบ วิธีออก ง่ายๆครับ แค่นี้เอง ต่อมาวิธีสู้กับ skill 1นะ อันนี้จะยากนิดนึง คุณจะต้อง perfect block เท่านั้น คุณกัสเล็งดีๆ แล้วเตรียม perfect block 1 2 3เห็นไหมมันจะยากเห็นปะมันจะยาก ต้องกะดีๆนะ อีกที 1 2 3ยากปะ
ยาก
ยากใช่ไหมต้องฝึกแต่มัน perfect block ได้นะอีกที เห็นไหมจะกันได้นะครับจะกันได้ นะครับ แล้วก็ตอนที่กดหน้าลงแล้วระเบิดเนี่ยก็กันได้นะ เนี่ยเห็นป่ะกันได้นะ กันได้ครับเห็นป่ะถ้าเราได้สู้กับ วอยบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะจับทางได้เองนะครับมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดครับขอแค่คุณ perfect block ได้แค่นั้นเองนะ แต่เอาจริงๆก็ยากแหละก็ยากแหละอ่ะมาดู skill สุดท้ายวิธีรับมือนะครับเวลาใครเจอมืด4แฉกให้ทำตามคุณกัสเลยคุณกัสครับไหนบอกเขาสิว่าวิธีแก้ทำยังไง
เวลาเขา skill มาก็แค่กด parry แล้วก็กด dash ออกเลยเรื่อย
คือ F รัวๆอย่างนี้เลยเหรอ
ๆก็พยายาม parry อ่ะต้อง parry
อ่ะเดี๋ยวลองดู จะวางกันนะ1 2 3อ๋อโอ้แล้วตัวผมติดตันด้วยเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับเวลา เราโดน skill เนี้ยไม่ต้องกลัวครับอย่างแรกคือตั้งสติแล้วคุณก็แค่กด F พยายาม parry ให้ได้เพราะถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามอ่ะ เขาโดนเรา parry ได้คือไอ้ตัวเนี้ยเขาจะไม่คือผมเนี่ยจะไม่สามารถวิ่งเข้าไปทำ damage ต่อเนื่องได้หรือว่าวาง skill อื่นหรือจะทำอะไรต่อไม่ได้เลยตัวผมมันจะติดมืออาจจะดูอีกทีเอานะ1 2 3เห็นปะเนี่ยผมพยายามจะเข้าไปนะผมกด Q รัวๆเลย ไม่รู้ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดไหมนะผมพยายามจะ dash เข้าไปเพื่อทำจังหวะนะครับแต่มันทำอะไรไม่ได้เห็นไหม เพราะฉะนั้นมืดไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับผมคิดว่าถ้าเราเล่นกันไปเรื่อยๆศึกษากันไปดีๆหรือว่าสู้กับมืดบ่อยๆอ่ะ ขอโทษมันชื่อวอยนะแต่ผมติดมืดไปแล้วขอเรียกมืดแล้วกันเนาะถ้าเราสู้กับ ตัวมืดไปบ่อยๆเนี่ยนะครับเราจะจับทางเขาได้เองนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้น่ากลัวนะเจอใครมีมืดไม่ต้องกลัวครับวิ่งใส่ได้เลยนะครับขอแค่คุณรู้จังหวะว่าเขาจะทำอะไรถ้าเจอ อย่างวิธีแก้ผมนะถ้าเจอเขาใช้ skill เนี้ย กูวิ่งหนีครับ ผมจะวิ่งหนีเลยผมจะพยายามแบบดูเชิงก่อนให้เขาใช้ skill ไปก่อนนะครับหรือไม่ก็รอบล็อกนะนั่นคือเวลาผมสู้นะครับ นี่คือวิธีเล่นของผมนะตัว skill 2เนี่ยปัญญาอ่อนคนปกติไม่โดนอยู่แล้วอันนี้ไม่น่ากลัวใช้ฟาร์มได้อย่างเดียวนะครับ PVP คิดว่าไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะครับ
มันใหญ่ขึ้นป่าวะเมื่อกี้
ทำไมมันใหญ่ขึ้นวะ
ทำไมมันใหญ่วะ
คิดไปเองแหละเราอยู่ใกล้ไง อ่ะแล้วสุดท้าย black hole ผมเคยคิดว่า skill นั้นน่ากลัวจนกระทั่งรู้ว่าแม่งกด F รัวๆก็ parry ได้ครับอ่ะดู นี่เห็นปะ นี่คือคุณการเขากดรัวๆเลยนะใช่ป่ะคุณการรัวๆป่ะอันนี้รัวๆไหม
ไม่รัวขนาดนั้นก็เป็นจังหวะอยู่
ก็คือแบบกดติ๊กติ๊กอย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมไม่ได้น่ากลัวนะทุกคนเราแค่ต้องรู้ว่าเขาทำงานยังไงและสู้ยังไงดีนะครับอ่ะสุดท้ายละ showcase PVP รอบนึงนะคิดว่าหลายๆคนก็คงจะรู้ว่าผมคงชนะแหละแต่ให้ดูหน่อยแล้วกันถ้าเกิด อยู่ในมือคนจังไรอย่างผมเนี่ยมันจะเล่นยังไงอ่ะมา คุณกายพร้อมแพ้ไหมครับ
พร้อมอยู่แล้วไม่มี skill
<laughs> มา3 2 1เริ่มครับผมมาไอ้น้อง กูไม่เคยเล่นนะขอเล่นหน่อยเถอะเดียโดน <laughs> โอ้เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะ นี่ skill หากินออกมาอันนี้เห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะมันไม่ได้น่ากลัวเลยเลยเว้ย2 skill อะผมแทบใช้ไม่ได้จริงนะจะมีแค่ skill นี้แหละเนี่ยทุกคนก็แค่ต้อง parry อันนี้ให้ได้นะครับเห็นยัง นะมือเขาจะเล่นอย่างนี้เลยครับถ้าเกิดใครเคยสู้นะ เขาจะไม่ได้แบบบุ่มบ่ามเข้าครับเขาจะรอแค่นี้เลย เนี่ยเขาจะรอเล่นแค่นี้เลยเห็นปะ นี่คือวิธีการเล่นของเขานะอันนี้คือถ้าผมเอาจริงคุณการตายไปแล้ว นะ เห็นปะ นี่ จบแล้วเห็นปะ จะดูอะไรอะ
แต่ skill แรกเมื่อกี้ ถ้าเกิดกะดีๆอ่ะ มัน parry ไม่ได้เหมือนกันนะ
ตอนมา ใช่เหรอ parry ไม่ได้เหรอ
ใช่ มันจะไป parry ตรงที่ว่ามันเป็นการ
พุ่งผ่านใช่ไหม
พุ่งผ่าน
ไม่ได้
ใช่
parry ตอนระเบิดใช่ไหม
ใช่ใช่
แปลว่าผมไม่รู้นะว่าตอนระเบิด parry ได้ไหมแต่คุณกัตเขาพยายามแล้วเฮ้ยทุกคน
เออ
จำได้ไหม skill หนึ่งที่ผมบอกว่า มันบล็อกไม่ได้อะแล้วก็แรงแล้วก็เป็นท่าหากินอะ ก่อนหน้านั้นผม cut ไปแป๊บหนึ่งแล้วผมก็สงสัยว่าเอ้ย เราลืม dash นี่หว่า ลอง dash ไหมว่ามันจะได้หรือเปล่าPerfect Dash เกมนี้มีนะครับ Perfect Dodge นั่นแหละนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลบได้ไหม1 2 3เอา หนึ่งหักหน้าเยอะกันไปหน่อย1 2 3อุ้ยไม่โดน damage ใช่ปะ
ไม่โดน
เอามีคน subscribe ขอบคุณนะครับ เอานะ1 2 3ขออีกที อย่างนี้ก็สู้ได้เลยเนี่ย
นี่ลงไปทัน
นี่หลบไม่ทันต้องกะดีๆอ่ะมันแต่เหมือนจะหลบได้นะเอาอีกทีดิ
ไม่แต่ แล้ว
หลบได้
อันนี้ไม่ perfect อันนี้ไม่ perfect
ผมขอลองพุ่งผ่านดูรอบนี้ลองพุ่งผ่าน พุ่งผ่านเหมือนจะหลบยากไปขออีกที
อันนี้ perfect
Perfect แปลว่าหลบได้ถ้าคุณกะดีแล้วถ้าเกิดเขาจะระเบิดนะเอาระเบิดสมมุติเขาจะเล่นแบบกดหัวลงให้ระเบิดนะดูนะ
ได้ไม่ออก
ต้องหลบดีๆแต่ผมว่าหลบได้ว่ะ
perfect นะเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่ perfect
อ๋อเหมือนว่าน่าจะเมื่อกี้มันน่าจะเป็นการแบบว่า dash หลบไอ้นี่หรือเปล่า dash หลบตอนผ่านเนี่ยแต่มันไปโดน damage ตอนระเบิดทีหลัง หรือว่ามันหลบไม่ได้วะต้องระยะพอดีอะให้มันระเบิดพอดีอะอันนั้นหนึ่งสองสาม
ไม่ได้มันตอนระเบิดปั๊บมันแดนหลบไม่ได้แล้ว
ใช่เหรอ
เนี่ยได้แต่ก็ยากอยู่ดีอะ
เออแต่ก็ยากเกินเนาะ
เนี่ย
เออว่ะได้อะได้จริงนะแต่มันคือมันยากมากคุณจะต้องแบบเจอแบบหรือสู้บ่อยๆอะเห็นปะ
ได้
หลบได้ครับอ่ะ confirm มาแล้วนะ
ไม่แต่
ไม่ต้อง perfect block ครับหลบเอาง่ายกว่าน่าจะ Q เอาใช่ปะ Q เอาน่าจะง่ายกว่าบล็อกปะคุณกัส
มันขึ้นอยู่กับค่าด้วย อันนี้เล่น
รอ
อันนี้ผมเล่น Dex ไงผมไม่ได้เล่น strength แต่ถ้าเกิดว่าเอา strength มาเยอะอาจจะบล็อกได้ก็ได้
เอออันนี้ไม่ชัวร์
แบบไม่เบรก แตกอะ ไม่เบรกการ์ดอะ
ไม่ชัวร์ นะครับ
เพราะผมเล่นสาย Dex ผมไม่ได้เล่นสายนี้
เนี่ยแต่เห็นป่ะมันหลบได้นะอ่ะสรุป that perfect dot ได้ครับ
อุ้ยโดนนิดนึง
ได้นะ โอเคโอเคโอเคมาเติมให้มาเติมให้นะครับเผื่อมีคนถามพี่ไม่ลอง dash ล่ะอ่ะ dash ให้แล้วนะสรุปหลบได้นะครับ อ่ะประมาณนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องNUTNGaกันด้วยนะครับ และคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะหาพลังอะไรมารีวิวอีกก็โหวตกันเข้ามาเลยอยากดูพลังอะไรพิมพ์มาเลยเดี๋ยวผมหามาให้ วงเล็บสี่แฉกมาก็ได้ถ้าหาได้เดี๋ยวจะหาโอเคไหมวงเล็บไม่มีต้นไม้โลกอยู่ในนั้นนะจ๊ะ <laughs> ไม่มีคนรอบตัวผมไม่มีใครต้นไม้โลกสี่แฉกไม่มีไม่ต้องขอ <laughs> นะครับแต่ถ้าเป็นพลังนอกจากนี้เดี๋ยวผมจะพยายามหามาให้แล้วกันถ้าหาได้นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย